มีน้องขอมาเยอะมากๆเลยค่ะว่าช่วยรีวิวตัวล้างหน้าใน เซเว่น อีเลฟเว่น ให้หน่อยได้ไหม เอาราคาน่ารักน่ารักสำหรับวันที่เราจะใช้เรตินอยด์ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเลือกกันนะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนนะ วันไหนที่เราจะใช้เรตินอยด์นะคะ เป็นวันที่เราไม่ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เอ เอช เอ บี เอช เอ แอล เอช เอ พี เอช เอ เหล่านี้นะมัน exfoliate ผิวนะคะทำให้เกิดการลอกแล้วเมื่อเราใช้เรตินอยด์ลงไปค่ะ จะเพิ่มความระคายเคืองกลายเป็นว่าผิวแย่ลงนะ skin barrier เราเสียหายนะคะ ดังนั้นโจทย์วันนี้ค่ะของการเดินเข้าเซเว่นของเรานะ เราจะไปดูโฟมล้างหน้าหรือผลิตภัณฑ์ล้างหน้าทุกตัว ว่าตัวไหนที่มันมี salicylic acid จริงๆ salicylic acid เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ช่วยเคลียร์รูขุมขนให้สะอาดนะ ลดสิวลดหน้ามัน ช่วยทำให้สิวเกิดใหม่ลดลงด้วย แต่วันไหนเราจะใช้เรตินอยด์ค่ะ เราไม่ควรจะใช้โฟมล้างหน้าที่มี salicylic acid ค่ะ
อย่างแรกที่ไม่ควรใช้เลยในวันที่ทาเรตินอยด์นะก็คือตระกูลขัดผิวและสบู่ก้อนทั้งหมดเลยค่ะ พวกนี้ทำให้ผิวแห้งตึงแล้วก็แพ้บอบบางได้ง่ายขึ้นนะคะ ควรใช้วันอื่นนะ ตัวต่อไปค่ะคือเซนกะโฟมนะ จะเห็นได้ว่ามีหลายสูตรนะ สูตรที่ไม่ควรจะใช้ในวันที่ใช้เรตินอยด์ค่ะ ก็คือสูตรที่เขียนว่า acne นั่นเอง สูตรนี้ผสมซาลิไซลิกแน่นอนค่ะ ดังนั้นควรจะใช้สูตรอื่นดีกว่านะ เขามีตั้งหลายสูตร น่าใช้ทุกสูตรเลย สีฟ้าก็ดังตลอดกาลส่วนโรจูคิสค่ะ สูตรสิวนะ จะสังเกตดีๆนะว่าสูตรที่ไม่ควรใช้ในวันที่ทาเรตินอยด์ก็คือสูตรที่เป็นสูตรสิวทั้งหลายค่ะ มันจะผสมซาลิไซลิกเกือบทุกยี่ห้อเลยนะ เป็นไปได้เลือกสูตรอื่นที่ไม่ใช่สูตรสิวค่ะ อย่างเช่นโรจูคิสสีชมพูนี่ก็น่าใช้นะ มีไนอาซินาไมด์ด้วยนีเวียสูตรสิวนะ จะเห็นได้ว่าสูตรสิวอันนี้ก็ผสม salicylic acid อีกแล้วค่ะ เป็นไปได้ก็เก็บไว้ใช้วันอื่นนะ วันที่เราไม่ได้ทาเรตินอยด์อะค่ะ โฟมล้างหน้าฮาดาลาโบนะ ตัวนี้น่าจะใช้ได้ค่ะ ไม่ผสม salicylic acid นะ วันไหนทาเรตินอยด์ก็ใช้ได้ค่ะ โฟมล้างหน้านีเวียโปรไบรท์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ผสม salicylic acid นะ ใช้ได้แน่นอนจ้า โฟมล้างหน้า Biore Speedy Micellar นะ ตัวนี้ไม่ได้ผสม salicylic acid เหมือนกันค่ะ ก็ใช้ได้จ้ะ ส่วน Smooth E ทุกสูตรเลยนะ ตัวนี้เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องการบำรุงผิวอยู่แล้วอะค่ะ เท่าที่แม่ดูอะมันไม่ได้ผสม salicylic acid เลยนะ ดังนั้นก็คือใช้ได้เลยนะ ยิ่งสูตรเนี้ยคือใช้ดีมาก เพราะมันบอบบางกับผิว พร้อมที่จะทาเรตินอยด์สุดๆเลยค่ะ
ปกติเรตินอยด์เราไม่ได้ทาทุกวันอยู่แล้วใช่ปะเราอาจจะทาสัปดาห์หนึ่งสองครั้งสามครั้งแล้วแต่วันไหนที่เราจะทาเรตินอยด์ค่ะเราก็แค่เลือกใช้สูตรล้างหน้าที่ไม่ผสม salicylic acid ก็พอ